อ่ะจังใดข่อยกลับก่อนสาวพิษเนาะ ให้กลับอยู่บ่
ครับ
<laughs> ว่าหยอกว่าหยอกนะอ่ะจังใดข่อยก็สิได้กลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ
บ่กลับก็อยู่นี่ซะ
เจ้าสิเฮ็ดหยังสู่ข่อยกิน
โอ้ยกะมีแหล้วเนาะเนาะกิน บักพริกบักพายนี่แน่ร้านเด็ดเมื่อกี้นี่
รอบเอา หมักพริกหมักพาย กินแล้วบ่ข้าวเที่ยงนี่ กินแล้ว
ยังเลย
ยัง อันคือเจ้ากินนี่คือกินข้าวเช้าบ่อนต้มไก่นะ
เลย เพราะว่าปั่นเขาวยามเช้าดีก็กินยามเช้า
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วโดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ ก็อยู่เฮือนสาวพิษเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทั้งสาวพิษเพิ่น ก็ FC เนาะก็ได้ บอกสาวบัวว่ามาขอเบอร์โทรเพิ่นแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นอยาก ติดต่อหาทางสาวพิษเพิ่นนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ สาวบัวก็แวะเข้ามาเยี่ยมยามทางสาวพิษเพิ่นพุ่น ตอนนี้เพิ่นนั่งอยู่เฮือนบ่ได้ไปนาบ่ได้เกี่ยวข้าวแล้วละบ่นี่ ขออนุญาตขึ้น ถึงเฮือนเด้อสาวพิษ สบายดีสาวพิษ โดยอยู่เฮือนมื้อนี้ บ่ได้ไปนาบ่
ไปอยู่แต่ว่า
ฮะ
มาไว้ของในเฮือนนี่
เกี่ยวเรียบร้อยข้าว
โดยกะพุ่นแล้วมื้อเช้านี่
ปั่นเรียบร้อย
โดย
ได้จักสอบ
กะมื้อนี้ก็ได้34สอบ
มื้อนี้เห็นไหม
โดย
โอ้ กองกะสิล่มเลยเนาะ <laughs> ก็คือเกี่ยวเรียบร้อยบัดนี้
โดยสำเร็จ
เรียบร้อยสำเร็จเลยมื้อวานนี้ได้จ้ะ
เมื่อวานนี่ก็ เหลือแต่คนเด้แต่ว่ามันแดดแห้งพอกะ ค่ำเพิ่นจังได้คนนะ
แต่เช้านี้ ปั่น
โดย
ได้
34
34แล้วก็แบ่งให้ค่าหน้าเพิ่น
โดย
และแบ่งให้ไผอีก
กะค่ายืมเพิ่นเด้
ค่ายืมเจ้ายืมน้ำไผนะ
ยืมพี่ยืมน้อง กะยืมคนในบ้านนี่แหละแบบ
จักโฉ
กะผู้นั้นกะหลายเจ้าเติบเด้เฮือนละสองสอบ กะ
ข้าวเจ้านี่ เฮ็ดนาเพิ่นนี่ได้จักโฉบสาวพิ
ปีนี้ถือว่าได้หลายอยู่ปีนี้ถือว่าได้110สอบ
110โฉบปีตะเก้าได้จ้ะ
เลย กะ6-70 หา 80
โอ้ โอ้ถือว่า
ปีนี้ถือว่าโอเคนะ
ปีนี้ถือว่าหลายเนาะ
โดย
อีกอย่างฝนตกดีวะเนาะแบบเฮาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นใส่หยังก็แบบ
โดยเพราะว่าเฮาใส่อันปีนี้ใส่แต่เขาไอ้นั่นไง เขา11นะคือเขาว่าพัน11
ปีก่อนได้จ้ะ
ปีก่อนใส่น้อย
ปีนี้สิได้หลายกว่าเนาะ ก็คือให้ค่าหน้าเพิ่นก็20สอบ
โดยกะให้มีเฒ่าแน่กะ10สอบ
10สอบให้เพิ่นคู่ปีบ่
โดย
เดี๋ยวคนในเฮือนเพิ่นได้จ้ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยังบ่
กะเฮ็ดอยู่แต่ว่าส่วนนี้ก็คือแบบให้แม่ต่างหากเด้
แม่เจ้านี่ก็คือให้แม่ตั้งหาก
โดย
ให้เพิ่นพอได้กินเบาได้กันเนาะ
แม่น
ก็คือให้หน้าตะกร้าเพิ่นได้จ้ะกุ้มอยู่บ่จ้ะพี่
กะ โอ้เขาว่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบทุ่งเดียวหมดเลยเด้เพราะว่าพี่น้องกะไปกรุงเทพหมดก็มีแต่น้าบ่าวเพิ่นเฮ็ดหมดเลยสามสี่เจ้านานะแต่มันก็บ่ได้กว้างหั้นนะ แต่เขาก็บ่ได้มาเฮ็ดก็มีแต่น้าบ่าวเฮ็ดผู้เดียว
เลย ก็กุ้มกินบ่
กะคุ้ม
แต่อันนี้เฮาให้แบบพูดแม่
โดย
พูดของแม่เฒ่าเนาะ
พูดแบบแม่นเพราะว่าเราก็อยู่ใกล้กันเนาะ
เฮาเห็นเพิ่นคือ แบบเพิ่นนี่บ่ค่อยพอกินบ่แม่เฒ่าเจ้า
เพิ่นก็พอกินแต่ว่าก็ให้หั้นนะแบบเวลาเราบ่มีเราก็สิได้ไปขอเพิ่นได้แบบถ้าเพิ่นยังบ่ทันหมด
ปีนี้ก็คือสิกุ้มอยู่มั้งเนาะสาวผิดเนาะ
โดยก็ขอให้คุ้ม
เพ <laughs> ราะว่าร้อยกว่าศพเนาะ
โดย
ก็คือปีแตะก่อนก็ได้น้อย
ก็หักค่านาค่าอิหยังไปก็สิประมาณ ไล่ไปหา40ซะเนาะ
อิหยังนะ ท้องอีกแล้วบ่
บ่ปึ้มลูกสาวแล้วเอามาเบิ่งเด้เพราะว่าลืมเบิ่งว่าไอ้เขานัดซักยาหั้นเด้
บ่ได้เก็บไว้บ่
เย็บนี่เขาก็อยู่ในใบนี่แหละ
ต้องเก็บไว้แล้วเนาะ
โดย
เก็บไว้เพราะว่าเทน่ะเทในว่าบ่ได้เด้สิเทื่อมีอีกบ่ได้ใช้เด้ ก็ใช้หัวเก่าเนี่ยเนาะถ้าว่าเฮามีทองอีหยังอีกเนาะ
บ่และกับหัวใหม่นั่น
หัวไม้ไปเรื่อยบ่ซะ
แม่นอันนี้ก็หัวผู้หนึ่งต่างหากเด้
บ่ เอ้า
ค่ะสิถ้ามีใหม่ก็ต้องเอาหัวใหม่เพราะว่าชื่ออีกชื่อใหม่เด้
บ่ข่อยคิดว่าใช้หัวเก่าไปเรื่อยๆได้
บ่อันนี้มันหัวหนึ่งต่อคน
บ่ เออก็เห็นเป็นรายวัยได้เห็นเนาะคิดว่าแบบ
เขานัดวันที่สักปลายนี่นะลงซักยา
อยากย้อนดังนะฮะเนาะเห็นจับไหวจับไหว <laughs> ต้องหาก่อนเนาะหาก่อน
อย่าลืมอย่าลืม เพราะว่าส่วนหลายก็บ่ได้สู่เอาลงเด้แพทย์เขาก็ มานำ
เอาเพิ่นมาชักอยู่เฮือนเลยบ่จ๊ะ
แต่ว่าใบนี้เพราะว่าเฮาไว้เด้ก็บ่มีไผเห็นก็เขาก็บ่ได้ซัก เฮาก็ต้องลงไปซักอยู่พุ่น
ครบเบิดแล้วบ่ซักยายลูก
ยัง
ยังจะเข็ม
หากก็ซักได้สองเทื่อ
ชงเทื่อตั้งแต่เพิ่นเกิดนี่ได้ ວ່າສັກຈົນຄົບເລີຍ.
ພໍດີຄົບປີນະ. ກະພໍດີໝົດ.
ວ່າສັກເລື້ອຍໆ ສັກຈົນຄົບ.
ແຕ່ວ່າຊິສັກຄົບ ແຕ່ຕອນແລກກໍແມ່ວ່າ ອຸ້ຍ ໄປສັກກະເຈັບຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າ ເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາໄປ.
ເອົ້າເນາະ ເຈັບກະເນາະ ໄປສັກກັນໄວ້ໄດ້ເນາະ ເກີດຫຍັງຂຶ້ນໄຄແນ່ ແບບເຮົາສັກຢາປ້ອງກັນໄວ້ເດ້. ບໍ່ໄດ້ໄປໃສບໍ່ມື້ນີ້ ຢູ່ເຮືອນ?
ບໍ່.
ເພາະວ່ານາກໍແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ໄປຍັດເຕົາຍັດເຕົາບໍ່ ຄືແຕ່ເກົ່າ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ທັນໄດ້ໄປ.
ລໍໃຜນະ?
ກ່ອນຈັກວັນສອງວັນ.
<laughs> ແລ້ວແຫຼະ ຢາກໃຫ້ໄປ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ໃຜຈະເຮັດໃນອັນໂຮງງານເຂົາເຈົ້າ?
ກໍຄືຊິແມ່ນເຈົ້າຂອງເພິ່ນເບາະເຮັດຖ້າ.
ຄົນງານ
ກະເຈົ້າຂອງເພິ່ນກໍມາປັ່ນເຂົ້າໃຫ້ ເພິ່ນກະ ອ້າວ ແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປຍັດເຕົາຕໍ່
<laughs>
ກໍວ່າ ໂອ້ຍ ເຊົາເມື່ອຍເຊົາຫຍັງກ່ອນ.
ເຖິງມື້ໃດຈະຊິໄປ?
ກະຟັງເບິ່ງ.
ລໍໃຜ?
ກະຟັງເບິ່ງນະໄພນີ້ແຫຼະ ຄຳວ່າເພິ່ນບໍ່ໄປນີ້ກະຊິຫາຜູ້ໃໝ່ໄປນຳ ບາງເທື່ອກະ
ຕ້ອງແບບສອງຄົນບໍ່ຊະ ຜູ້ດຽວບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ກະໄດ້ຄືກັນ ແຕ່ວ່າມັນໄດ້ໜ້ອຍຫັ້ນນະ.
ມັນຊ້າ.
ແມ່ນ ຄັນວ່າໄດ້ສາມຄົນກະຍັງດີ.
ແບບຜູ້ໜຶ່ງເຮັດພະແນກໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ພະແນກຂອງໃຜຂອງມັນ ໃຊ່ດອກ. ປ້າ ລໍລູກໃຫຍ່ພຸ້ນເນາະ ຊິໄປທຳງານຝັ່ງໄທ ກໍຄືເພິ່ນຍັງນ້ອຍນີ້ກໍເຮັດຢູ່ຝັ່ງລາວເຮົາກ່ອນ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເຂົ້າແລ້ວບໍ່ມີບໍ່ FC ມາຫາ ຮະ ຄົນຮັກ?
ບໍ່.
ມາກິນເຂົ້າໃໝ່.
<laughs> ມາກິນເຂົ້າໃໝ່.
ແມ່ນ ລາບຊີ້ນ.
ມີແຕ່ແມ່ເຖົ້າພໍ່ເຖົ້າຫັ້ນແຫຼະຊິຮ້າຍຫົວ.
ເອົ້າ.
ແລ້ວນາແລ້ວຈະມາກິນເຂົ້າໃໝ່.
ອ້າວເນາະ ວ່າມາແລ້ວເນາະ ມາດິນມາຫົວ.
<laughs> ມາດິນມາຫົວໄດ້.
ເອົາຂອງຕ້ອນຂອງຝາກແລ້ວເນາະ ມາເຮັດກິນຢູ່.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍໜຶ້ງເຂົ້າ ເຂົ້າໃໝ່
ອັນນີ້ກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນດອກເນາະ ເຂົາຊິມາແຕ່ຕູ້ກະມາ ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າດອກ.
<laughs> ເອີ ໄປວ່າເພິ່ນກວ່າເນາະ ເພິ່ນບໍ່ມາເດ້ເນາະ. <laughs> ເນາະ ຍັງໂທຫາດິນຄືເກົ່າບໍ່? ຄືເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ຄົນທີ່ມາມື້ນັ້ນເດ້ຊະ ທາງອ້າຍເພິ່ນມາມື້ນັ້ນເດ້ ເພິ່ນໄດ້ໂທມາດິນມາຫົວນຳຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກກັນນະ.
ຢ້ານວ່າແບບເພິ່ນມາຂໍເພັດຂໍລາຍ.
ບໍ່.
ບໍ່ມີເນາະ. ອ້າຍ ຮ້ອນໄດ໋ແຖວພິດນີ້. ໄຄດອກເນາະ ເຈົ້າແລ້ວກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ. ກະຕັບມື້ຄືວ່າໃນຮ້ອນໄປກໍວ່າ
ແມ່ນ.
ກໍຍັງວ່າ ໂອ້ຍ ດີເນາະທີ່ວ່າແລ້ວ.
ລົມກໍຄືວ່າລົມບໍ່ແຮງເນາະ.
ໂດຍ.
ອົບເອົ້າ. ລູກສາວນອນບໍ່?
ນອນຢູ່ຖຽງ.
ເຢັນຢູ່ຈ້ວຍແລ້ວເນາະທາງພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
ມາເຮືອນນີ້ກໍຄືຮ້ອນແລ້ວນີ້.
ອ້າວ ຢູ່ເຮືອນກໍເລີຍແບບເອົາໄປນອນຖຽງ.
ເອົາ ບໍ່ໄດ້ເອົາເຂົ້າຂຶ້ນມາໄວ້ພີ້ບໍ່?
ບໍ່ ເອົາໄວ້ເຮືອນດິນ.
ໃຜຈະນອນຢູ່ເທິງນີ້?
ກະແລ້ວໄຮ່ແລ້ວນາ ກະອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ແລ້ວຊິກັບມານອນ.
ເອີ ເພິ່ນນອນນີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ນອນລຸ່ມບໍ່ ເຮືອນລຸ່ມ?
ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ນອນ ມັນອ້າວ ມັນຮ້ອນ. ນອນຢູ່ນີ້ກະຮ້ອນ ກະໄຄແນ່ ມັນກະເຢັນ
ແມ່ນໆ ເພາະວ່າມັນມີຊ່ອງອາກາດເຂົ້າມາເດ້.
ໂດຍ.
ໃຜຊັ້ນ?
ຫຍັງລູກ?
ລູກເຈົ້າບໍ່?
ຫຼານຊາຍຕົວນີ້.
ຫຼານເຈົ້າ. ເອີຍ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນເດ້ຊະ?
ຢູ່ໄທ.
ຢູ່ໄທ. ເພິ່ນມາຢ້ຽມມາຢາມຢູ່ບໍ່?
ກະຫວ່າງດຳນານະກະມາດຳ.
ດຳແລ້ວແລ້ວກະລົງ. ແຕ່ຍາມກ່ຽວນີ້ປ້າໃຫ້ເຈົ້າກ່ຽວ. ຕໍ່ສາຍຟືນສາຍໄຟເຂົ້າຢູ່ບໍ່ນີ້ ໃນນີ້?
ຕໍ່ຢູ່.
ພຸ້ນເນາະ ພໍເພິ່ນຈັ່ງບໍ່ຢາກລົງໄປດອກ ເຢັນຈ້ວຍຈ້ວຍ ຖືກໃຈເຖົ້າແມ່ດອກແບບນີ້ເນາະ. ເປີດໜ້າຕ່າງ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມານອນບໍ່?
ບໍ່.
ຄືບໍ່ນອນນະ?
ຂີ້ຄ້ານຮຸບຫອບແມ່.
ມີການຮຸບຫອບ
ຮຸບຫອບໄດ້ ຄຳວ່າໄດ້ຂຶ້ນມານະ
ກະ ເອົ້າ ເປັນຫຍັງ?
ມັນຕ້ອງໄດ້ຮຸບຜ້າຮຸບຜ່ອນລູກສາວເນາະຂຶ້ນມາ.
ເອົ້າ ເນາະ
ເຄື່ອງລູກສາວກໍແຮງຫຼາຍ
ເນາະ
ແບບຜ້າຫົ່ມ ຜ້າຫົ່ມມັນນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນໆ
ເພາະເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ແພມເພີດເດ້ ເຮົາອາໄສແບບເອົາຜ້າຫົ່ມຮອງເອົາ.
ປັ່ນເຂົ້າ ເຮັດຫຍັງຈະສູ່ເພິ່ນກິນແດ່?
ກະຕົ້ມໄກ່
ຕົ້ມໄກ່ ໂອ້ຍ ຂອງມັກຂ້ອຍອີກແລ້ວ. ມີອີ່ຫຍັງອີກແດ່? ລາບນຳບໍ່?
ກະມີແຕ່ຕົ້ມຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມັນຕົ້ມໄວ້ແຕ່ອັນນັ້ນ ແຕ່ເຊົ້າໆ ພໍດີເພິ່ນມາ.
ຕົ້ມເອົາ ບໍ່ໄດ້ແກງ.
ໂດຍ.
ເອີ ປິດເອົາໄປ.
ບໍ່ໄດ້ຫົດນ້ຳ ມັນຫ່ຽວ ຫາກະຫົດເຊົ້ານີ້.
ຕັ້ງແຕ່ກ່ຽວເຂົ້າ.
ແມ່ນ.
ກໍບໍ່ມີໝາກແລ້ວເນາະ ຕ້ອງໃສ່ຜຸຍເດ້.
ໃສ່ ແຕ່ຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໄງ.
ແມ່ນ.
ຕື່ນເຊົ້າມາແລ້ວກໍມີແຕ່ໄປພຸ້ນເນາະ. ເດັກນ້ອຍເຂົາກໍບໍ່ວຸ່ນວາຍ.
ກໍຄືເຈົ້າມາຍັງເກັບກວາດບໍ່? ເກັບກວາດ ເຖົ້າແມ່ຊິມາພີ້ແລ້ວເກັບກວາດເຮືອນຊານ.
ກໍວ່າຊິເກັບນະ ຍັງບໍ່ໄດ້ເກັບ.
ຂົນເຂົ້າໄດ້ເນາະ ມາໄວ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ສີກິນນະບໍ່ນີ້?
ຍັງ ເຂົ້າໃໝ່ ເຂົ້າຫອມນີ້ຍັງ.
ກິນແຕ່ເຂົ້າເກົ່າ.
ກິນເຂົ້າໃໝ່ໂຕທີ່ມັນແບບວ່າມັນບໍ່ຫອມຫັ້ນນະ. ແຕ່ໂຕຫອມນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາໄປສີ.
ບໍ່ ເຫຼືອຈັກສອບນະ? ເຮົາຈັດແບ່ງໃຫ້ກະເຈົ້າ ແລ້ວກໍເຫຼືອຈັກສອບ. ເຈົ້ານີ້ກໍຄືບໍ່ໄດ້ແບ່ງເນາະ ກິນນຳກັນນຳເຖົ້າແມ່ເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ແບ່ງ ກະກິນນຳກັນນີ້ແຫຼະກັບແມ່ ຂອງຢູ່ເຮືອນດຽວກັນເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາກະຍັງບໍ່ມີເຮືອນເນາະ.
ໂດຍ.
ກະມາມື້ນີ້ສາວພິດ ທາງອ້າຍເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍເນາະ ຂໍມາເປັນເພື່ອນກັບສາວພິດ ກະສາວພິດກະບໍ່ຄ່ອຍຮັບເພິ່ນວ່າ. ບັດນີ້ມາ ແຕ່ກ່ອນເນາະ ເພິ່ນເບິ່ງຕັ້ງແຕ່ຂ້ອຍເອົາໂຊແຕ່ກ່ອນເນາະ ແລ້ວເພິ່ນວ່າສາວພິດບໍ່ຮັບ ແຕ່ບັດນີ້ເພິ່ນມາໃຫ້ຂ້ອຍນັ້ນ ຂໍເບີໂທເຈົ້າ ມີເຈົ້າຈື່ຢູ່ບໍ່ເບີໂທເຈົ້າ?
ບໍ່ຈື່.
ຊິເຮັດໄດ້ຊະ?
เฮาต้องใช้ดอกจันหยังก็เฮาเบิ่งเบอร์โทร
บ่ฮู้คือกันเพราะว่า
บ่ฮู้เอาอีกแล้วบัดนี้ เฮ็ดให้ลำบากแท้บัดนี้ ทางอ้ายเพิ่นก็โทรมาขอเนาะ ข่อยว่าข่อยว่างก่อนเด้อ สิไปขอให้
เพิ่นเป็นแนวใดล่ะ เคยชื่อเฟซเพิ่นแนวใด
ชื่อเฟซเพิ่นน่ะบ่ จักจั่งใดเด้อ ข่อยก็ลืมแล้วบัดนี้ เพิ่นว่าขอให้แน่ แล้วก็ซำเป็นไปได้ก็อยากได้เบอร์โทร แต่เจ้าบัดบ่ฮู้เนาะ
แม่น กดบ่เป็น มีแต่ส่วนหลายก็อิหยังก็มีแต่ให้ทางร้านเพิ่นเฮ็ดให้
เอ้า เจ้าบ่ได้เอามาบ่ แบบอันเบอร์เจ้า บัดเวลาเจ้าสิเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เด้ แต่เบอร์โทรเจ้าก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
กะมันเสียหมดเลย เอามาแล้วเด็กน้อยเอาไปดิ้น
ข่อยก็บ่ฮู้วิธีกดเบิ่งเบอร์เนาะ
โดย
ในใจทางอ้ายเพิ่นก็อยากได้เบอร์โทรผู้ใดโทรมา เพราะว่าเพิ่นฮักเจ้าได้สาวพิษเลย ข่อยนี่มาถามเจ้าเนาะ เทื่อใดก็เจ้าก็ว่า เออ คุยไปก่อน คุยไปก่อนว่าเนาะ บัดนี้ทางอ้ายเพิ่นก็เห็นแต่คุยไปก่อนไง เพิ่นก็ยังอยากมาจีบเจ้าเด้ เพิ่นมักเจ้าเด้ เพิ่นเห็นในคลิปของข่อย เพิ่นฮักเด้ เป็นตายแพง ตายหน้าฮัก เพิ่นว่า ยิ้มเก่ง <laughs> เนาะ ถือว่างามอยู่ได้สาวพิษนี่ มีหลายคู่หลายคนอยู่บ่โทรมาจีบเจ้า
ก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดย
ถ้าว่าเจ้าโชว์เพชรโชว์ลายขึ้นบัดนี้ โอ้ย เต็มเลยเนาะ แต่หากเดี๋ยวนี้เจ้าบ่ได้ค่อยนั่นเนาะ
โดย
ถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นอยากได้ก็มีแต่ว่ามาขอเอาเนาะ หรือว่ามาขอนำทางเฮาเอง เพราะว่าทางนี้สาวพิษเพิ่นก็อาจจะบ่ว่างเนาะ แล้วไฮ่แล้วนาก็ไปเฮ็ดเวียกคือเก่า บางทีก็บ่ว่างเลย แต่ว่าถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นฮักจริงหวังแต่งก็คือโทรมาถามทางเฮาก่อนเนาะหรือว่ามาขอ
โดย สิได้ถ้าเฮาหั้นแหละเนาะ เพราะว่าเฮาก็
แม่น เพราะว่า
ไปเฮ็ดเวียกยัดเตานี่ก็ยังแบบบ่มีเวลาเลยเนาะ เพราะว่าไปปึ๊บนี่ก็คือเริ่มเฮ็ดเวียกแล้วก็กินข้าว กินข้าวแล้วแล้วก็เฮ็ดเวียกต่อ เพราะว่าเร่งไง
อันนั้นมันเป็นงานเหมาบ่ หรือว่าจั่งใด
งานเหมา งานแบบเฮาเฮ็ดเป็นหน่วยไง
ถ้าว่าเฮาเฮ็ดไวก็คือได้หลาย
แม่น ก็เลยแบบต้องแข่งขันกับเวลา
เพราะว่าเฮา เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดไอ้แบบหยังรายวันแบบนั้นเนาะ
แม่น
แบบเฮาเหมาเอาเลย
รายวันเฮายังแบบ ถ้าโมงถ้ายามเนาะ ถ้าเวลาลง อันนี้คือแบบ กินข้าวแล้วก็คือฟ้าวเลยนะ
เฮ็ด หลานเพิ่น
เอา เอา เอาลูก เอา
ไปให้เฒ่าแม่เด้อ ตำบักหุ่งเด้อ ใส่เผ็ดๆ เด้อ เด้อ บ่ได้กินบักหุ่ง เนาะ เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็สิขอนำสาวพิษเพิ่นหลังไมค์เนาะ เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็อยากคุยกับสาวพิษ เพิ่นก็อยากจีบสาวพิษคือกันหั้นแหละเนาะ เพราะว่าทางสาวพิษเพิ่นก็มีแต่ว่าลมกันไปก่อน คุยกันไปก่อน ยังบ่มีคนฮู้ใจหั้นแหละเนาะ ກໍຄືວ່າແຫຼະ ທາງສາວພິດກໍບໍ່ກ້າແບບໂຊເຟສໂຊລາຍຂຶ້ນເນາະ ຊ່ວງນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ຢາກໄດ້ກໍມີແຕ່ໂທມາຖາມ ແລ້ວກໍ
ແຈກໄປຕອນນັ້ນກໍແບບສ່ວນຫຼາຍກໍມີແບບເຂົາມາຫຼິ້ນ ມັກແບບ
ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນເຂົ້າມາ
ແບບ
ກໍເຄີຍມີຢູ່ບໍ່ສາວພິດ ແບບຜູ້ແບບບາງຄົນເຂົາມີຄອບມີຄົວແລ້ວໂທມາຈີບເຮົາ?
ມີ ມີ ແຕ່ສ່ວນຫຼາຍເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຮັບ ແບບບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍແບບທັກຫັ້ນນະ.
ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ວ່າເພິ່ນມີລູກມີເມຍ?
ກະບໍ່ຮູ້ເນາະຕອນແລກກະ.
ແລ້ວພັກຫຼັງໆມາ
ກະພັກຫຼັງມາກະບໍ່ຮູ້ວ່າຜົວເອົາລົງຫຼືເມຍເອົາລົງຫັ້ນນະ ແບບເຂົາລົງເຟສລົງລາຍເນາະ.
ວ່າ
ກະເອົາຮູບແບບຮູບຜູ້ຍິງຫັ້ນແຫຼະ.
ຮູບຜູ້ຍິງແບບລົງແບບໃດນະ?
ເອົາ ບາງຄົນກໍແບບມີຮູບຜູ້ຍິງຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າໂທມາລົມມາຫຍັງ ອັນນີ້ເຮົາກໍເລີຍແບບບໍ່ຄຸຍເລີຍຫັ້ນນະ.
ແບບເຈົ້າເຂົ້າໄປເບິ່ງບໍ່? ເຂົ້າໄປເບິ່ງວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນນີ້ມີຄອບມີຄົວຢູ່ແລ້ວ ກໍເລີຍຢ່າຄຸຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃນໃຈເຮົາກໍຢາກໃຫ້ຄົນໂສດ ໂສດອີ່ຫຼີ.
ເອົາໂລດ.
ເກັບເອົາ ເກັບເອົາລູກລະ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຈົ້າເດີ ຂໍໃຫ້ເຈີເນື້ອຄູ່ດີໆເນາະ. ບໍ່ໃຫ້ເຈີໄດ້ອັນລູກຜົວເຂົາເນາະ.
ສຶກສາຫົວໃຈກັນໄປດົນໆ
ແມ່ນ.
ເພື່ອຊິໄດ້ຮູ້ວ່າເພິ່ນມີຫຼືບໍ່ມີ.
ແມ່ນ. ການທີ່ວ່າເຮົາເປີດໃຈນີ້ ເຮົາກໍແບບຢາກຄຸຍ ຢາກຮູ້ໃຫ້ ກໍຄືເຮົາຢາກຮູ້ແຫຼະເນາະ ຮູ້ວ່າຄຸຍກັນໄປດົນໆນີ້ ອີກຢ່າງເຮົາກໍຢ້ານວ່າເພິ່ນມີລູກມີເມຍຢູ່ແລ້ວເນາະ ກໍຄືເພິ່ນກໍເຫັນເຮົາຢູ່ເນາະ ວ່າເຮົາເປີດໃຈ ເພາະວ່າເຮົາໂສດ ມີລູກຕິດ ເຮົາກໍເປັນແມ່ຮ້າງແດ່
ກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນ
ແຕ່ເຮົາບໍ່ຮູ້
ເບິ່ງໃຈເຮົາເນາະ. ແມ່ນ ແລ້ວເຮົາກໍປຶກສາເພິ່ນ ຮູ້ໃຈເພິ່ນໄປ ແບບເພິ່ນຊິມີຫຼືວ່າຍັງໂສດ.
ແມ່ນ.
ກໍຊິແບບອາໄສແບບຄຸຍກັນໄປຍາວໆ.
ຖ້າຄືທາງອ້າຍເພິ່ນມາຫຼິ້ນມາຫຍັງ ມາຖາມເລື່ອງຄ່າດອງຂອງເຈົ້ານີ້ ປະມານເທົ່າໃດສາວພິດ?
ບໍ່ຮູ້ນະ.
ບໍ່ຮູ້ບໍ່?
ນີ້ໃຫ້ພໍ່ແມ່ຕັດສິນໃຈ.
<laughs> ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ທາງອ້າຍເພິ່ນເນາະ ມາຄຸຍລົມກັນເອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າຄົນທີ່ເຈົ້າຮັກເນາະ ຮັກແລ້ວນີ້ ປະມານຈັກເດືອນ ແບບຊິໃຫ້ເພິ່ນມາ ແບບມາຄຸຍເລື່ອງສິນສອດ?
ກະບໍ່ຮູ້ແລ້ວ ກໍໃຫ້ຄຸຍກັນໄປຍາວໆກ່ອນ.
ຄຸຍໄປຍາວໆ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ
ຕັດສິນໃຈແບບເວົ້າຄ່າດອງ ຄ່າດອງມັນກະຊິໄວເກີນຫັ້ນນະ.
ຖ້າເວົ້າຖືກຂໍ້
<laughs> ບາງທີມັນກະຊິປຸບປັບເນາະ ແຕ່ກະຕອນນີ້ມັນກະຍັງບໍ່ຖືກເດ້.
ບາງທີຖ້າເວົ້າຖືກຂໍ້ນີ້ເຂົາລອງກໍບໍ່ເອົາເລີຍເນາະ
<laughs>
ຍັງຊິເອົາຢູ່ບໍ່?
ອ້າວ ຖາມພໍ່ແມ່ເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ເອົາເນາະ ບໍ່ແມ່ນເຮົາເອົາ.
ໂດຍ ໂດຍ ເວົ້າເຍາະສາວພິດເນາະ.
ບໍ່ມີພໍ່ບໍ່ມີແມ່ກະຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ເພາະວ່າເຮົາມາອາໄສເພິ່ນເນາະ.
ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້.
ພໍ່ແມ່ກໍອາໄສແບບເບິ່ງລູກເບິ່ງເຕົ້າໃຫ້ເດ້.
ລ້ຽງແມ່ແລ້ວກໍຍັງລ້ຽງລູກຕໍ່ບໍ່?
ແມ່ນ ລ້ຽງແມ່ໃຫຍ່ແລ້ວກໍຍັງລ້ຽງຫຼານ.
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ສາຊິໄດ້ຂໍເພັດຂໍລາຍທາງສາວພິດເພິ່ນເນາະ ຫຼັງໄມເນາະ ເພາະວ່າຊິໃຫ້ທາງອ້າຍເພິ່ນ ເວລາທີ່ອ້າຍເພິ່ນມາຖາມເນາະ ເພາະວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໂຊເພັດໂຊລາຍຄືແຕ່ເກົ່າເດ້. ເພາະວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນກໍຢາກໄລ່ ເພິ່ນກໍຢາກ ຈັ່ງໃດລະ ຢາກໂທມາຄຸຍມາດິນເນາະ. ຈັ່ງໃດຂ້ອຍກັບກ່ອນ ສາວພິດເນາະ ໃຫ້ກັບຢູ່ບໍ່?
ກັບ.
<laughs> ເວົ້າຫຍອກ ເວົ້າຫຍອກນະ. ຈັ່ງໃດຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນເດີສາວເດີ.
ບໍ່ກັບກໍຢູ່ນີ້ຊະ.
ເຈົ້າຊິເຮັດຫຍັງສູ່ຂ້ອຍກິນ?
ໂອ້ຍ ກະມີແຫຼະເນາະ ແນວກິນ. ໝາກພິກໝາກພາຍນີ້ແຫຼະ ຫຼານເດັດ
ໝາກພິກໝາກພາຍ. ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າທ່ຽງນີ້?
ຍັງເດ້.
ຍັງ. ອັນຄືເຈົ້າກິນນີ້ຄືກິນເຂົ້າເຊົ້າບໍ່? ຕົ້ມໄກ່ນະ.
ໂດຍ. ເພາະວ່າປັ່ນເຂົ້າຍາມເຊົ້າເດ້ ກໍກິນຍາມເຊົ້າ. ຍາມເພນຍັງບໍ່ໄດ້
ເຂົ້າທ່ຽງຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍຊິໄດ້ໄປໂຈມເຂົ້າແລ້ວມາເຮືອນເນາະ ປັດກວາດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກະ ບໍ່ໄດ້ມີເຫຼົ້າບໍ່?
ບໍ່ ເຫຼົ້າພໍ່ມ້າງຫວ່າງປີສອງປີ.
ກໍຄືບໍ່ມີເຫຼົ້າ ກໍເລີຍເອົາໄວ້ໃນເຮືອນ ໃນເຮືອນ.
ເພິ່ນກະວ່າຊິເຮັດຢູ່ ຫາກຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ພື້ນທີ່ກະອັນນັ້ນໂອເຄຢູ່ບໍ່?
ກະເອົາໄມ້ຮອງເດ້.
ຢ້ານວ່າແບບຄັບແຄບ ຢ່າມັນເນາະ.
ກໍຄືວ່າບໍ່ແຄບ ເພາະວ່າມັນມີອັນຊ່ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂຈມໄດ້ຢູ່ບໍ່ເຂົ້ານະ?
ດຽວນີ້ບໍ່ໄດ້.
ໂຈມບໍ່ໄດ້.
ໂຈມບໍ່ໄດ້.
ໃຫ້ທາງອ້າຍເພິ່ນແນ່ເນາະ ມາຊ່ອຍ.
ເພາະມີແຕ່ພໍ່ເພິ່ນກໍຢາກລອງເດ້ມື້ນະ ພໍ່ວ່າ ເຊົາແມ່ ເຊົາແມ່ ຈັກໜ້ອຍກໍເປັນນັ້ນເປັນນີ້.
<laughs> ບໍ່ມີເງິນປົວແລ້ວເນາະ. ແມ່ນໆ ຂ້ອຍກັບກ່ອນເດີສາວພິດເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີສາວພິດ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ກະໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກະແວະມາຢ້ຽມຢາມ ຫຼືວ່າມາດິນນຳສາວພິດເພິ່ນ ກະຄືຕອນນີ້ກະແລ້ວ ທາງສາວພິດເພິ່ນກະແລ້ວກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຄືປັ່ນຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກະຄືທາງສາວພິດເພິ່ນກະໄດ້ມາເກັບກວາດຢູ່ເຮືອນນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າທາງເຖົ້າພໍ່ກະຊິໄດ້ຍົກເຂົ້າມາໄວ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະມື້ໜ້າມື້ໃນພຸ້ນແຫຼະ ທາງສາວພິດເພິ່ນກະຊິໄດ້ໄປເຮັດງານເນາະ ຫຼືວ່າງານເຕົາຄືເກົ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງສາວພິດເພິ່ນເນາະ ກໍຄືໜຸ່ມໆກໍຂໍໃຫ້ມີຄົນ ຫຼືວ່າຮັກຈິງຫວັງແຕ່ງເນາະ ເຂົ້າມາໃນຊີວິດທາງຂອງສາວພິດເພິ່ນ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງສາວພິດເພິ່ນ. ສ່ວນໜຸ່ມໆເນາະ ມາຂໍເພັດຂໍລາຍ ກໍທາງສາວບົວກໍຊິໄດ້ຂໍ ຫຼືວ່າເກັບໄວ້ໃຫ້ເນາະ ຫຼັງໄມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ເບີໂທເນາະ ມື້ນີ້ກໍເລີຍມາຂໍເບີໂທຂອງສາວພິດ ให้ทางอ้ายเพิ่นนี่แหละเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็อยากโทรอยากคุยนี่แหละเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวพีชเพิ่น กะสาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลับเมือหาเกี่ยวข้าวก่อนเนาะ เพราะว่าทางนาสาวบัวก็ยังเกี่ยวบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฝากติดตามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆ เนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี